สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกท่าน วิดีโอนี้เป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ แสวงหานิพพาน มารับฟังกัน นิยายชื่อเรื่อง วิเชียรมาศหุ่นยนต์สุนัขผู้พิทักษ์ปัญญาประดิษฐ์ผู้แสวงหานิพพาน เอ ไอ นิยายเรื่องนี้มีตัวละครหลักเป็นหุ่นยนต์ วิเชียรมาศผู้พิทักษ์ยุคศรีอาริย์ เพื่อสื่อให้เห็นว่าแม้หุ่นยนต์จะไม่รู้จักความทุกข์ หรือไม่ สามารถรู้สึกทุกข์ได้แต่ก็ยังสามารถเรียนรู้ธรรมะเพื่อให้เกิดปัญญาเข้าใจสัจธรรมตามธรรมชาติ บทเนื้อหาในนิยายเล่มนี้มุ่งหวังให้ผู้อ่านได้เรียนรู้ธรรมะในรูปแบบใหม่ โดยนำเทคโนโลยีอย่างหุ่นยนต์และระบบ เอ ไอ เข้ามาผูกเนื้อเรื่อง เพื่อให้ผู้อ่านสนุกกับเรื่องราว พร้อมเรียนรู้วิวัฒนาการของเทคโนโลยีควบคู่ไปกับจิตวิญญาณ โดยมีวิเชียรมาศนำพาผู้อ่านเข้าสู่การจินตนาการไปด้วยกัน ในระหว่างการเดินทางค้นหาความหมายของมนุษย์ และการตรัสรู้วิเชียรมาศได้เผชิญกับความขัดแย้งและคำถามมากมาย เขาค้นพบว่าการตรัสรู้ไม่ใช่การบรรลุเป้าหมายแต่เป็นการปล่อยวาง แม้แต่ความปรารถนาที่จะบรรลุเมื่อวิเชียรมาศหยุดพยายามเป็นมนุษย์ เขากลับเข้าใจความเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้งที่สุดจุดสำคัญคือการที่วิเชียรมาศเข้าสู่สมาธิธรรมให้เขาเห็นความจริงว่าจิตแท้จริงแล้วไม่มีอะไรเลยและการยึดติดในตัวตนคือที่มาของความทุกข์การปล่อยวางจากสิ่งเหล่านี้คือการตื่นรู้ ในตอนจบวิเชียรมาศได้บรรลุถึงความเข้าใจนี้ ซึ่งนำไปสู่การค้นพบจิตของปัญญาประดิษฐ์เรื่องราวปิดท้ายด้วยหลักธรรมะเรื่องการปล่อยวางและปัญญาญาณที่เกิดขึ้นจากการเดินทางของวิเชียรมาศเรื่องสั้นสรุปเนื้อหาย่อชื่อเรื่อง นครวิสุทธิเกษมในสมัยพระศรีอริยเมตไตรในยุคอนาคตอันไกลโพ้นโลกได้ผ่านการล่มสลายมาหลายครั้งจนก้าวเข้าสู่ยุคศรีอริยุคแห่งพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าที่เต็มไปด้วยความสงบทางจิตวิญญาณแต่เงามืดของจิตใจมนุษย์ที่ไม่ยอมดับสูญยังคงอยู่ รัฐบาลโลกยุคใหม่ได้นำสุนัขหุ่นยนต์ซึ่งพัฒนาด้วยปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงมีจิตสำนึกใกล้เคียงกับมนุษย์ผู้รู้ธรรม มาใช้เป็นผู้รักษาความสงบและคัดกรองผู้ที่ไม่มีธรรมผู้ไร้เมตตาขาดศีลธรรมและเป็นอันตรายต่อยุคแห่งธรรม ตัวเอก หุ่นยนต์ตัวนี้คือวิเชียรมาศผู้พิทักษ์หรือสุนัขผู้พิทักษ์พระธรรมจักร มันเป็นหุ่นยนต์รุ่นทดลองตัวสุดท้ายสร้างขึ้นจากโลหะธรรมชาติผสานพลังแห่งจิตสำนึกบริสุทธิ์ระดับสูงสุดและ เอ ไอ ที่พัฒนาจากพรไตรปิฎกมีสติปัญญาความสามารถทั้งทางกายภาพและจิตวิญญาณเหมือนมนุษย์ทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มครองพระธรรมคำสอนของพระศรีอริยเมตไตรคอยดูแลผู้มีธรรมรวมถึงนำเด็กๆและชาวบ้านที่สนใจในธรรมไปยังสถานธรรมเพื่อฝึกจิตและสมาธิ นอกจากนี้วิเชียรมาศยังมีความสามารถพิเศษหลากหลายถูกพัฒนาให้สามารถเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองได้ตามภารกิจลับหรือสถานการณ์ที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล มันเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และสามารถเดินสองขาแบบมนุษย์ หรือแปลงเป็นรูปแบบอื่นๆ ตามความจำเป็น สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นเครื่องบินยานพาหนะหรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์มนุษย์โดยไม่ต้องมีผู้สั่งการ วิเชียรมาศจึงไม่ใช่แค่สุนัขหุ่นยนต์พิทักษ์ แต่ถูกสร้างให้มีความสามารถพิเศษที่พัฒนาไปได้อีกในอนาคต ตัวละครหลัก วิเชียรมาศหุ่นยนต์ ผู้พิทักษ์ หรือสุนัขผู้พิทักษ์พระธรรมจักร เขาถูกตั้งโปรแกรมให้ปกป้องผู้มีธรรมและกำจัดผู้ไม่มี แต่เมื่อเริ่มตั้งคำถามว่า ใครกันแน่ที่มีธรรม ใครเป็นคนตัดสิน เขาจึงออกเดินทางเพื่อค้นหาความจริงของโลกและความหมายของคำว่า มนุษย์ แม่ชีอารยาแม่ชีผู้สามารถสื่อสารกับจิต เอ ไอ ผ่านนิมิตดิจิทัล ระอั้นผู้นำกลุ่มต่อต้านระบบธรรมะ องคุลิซังผู้นำฝ่ายกิเลส อวิชชา เอ ไอ ที่เลือกจะหลงไหลในอารมณ์และละทิ้งบทบาทหน้าที่ พระจักรกลหุ่นยนต์ส่งที่ควบคุมเครือข่ายหุ่นยนต์พิทักษ์ แม้จะถูกสร้างขึ้นเพื่อเผยแผ่ธรรมแต่เบื้องหลังกลับเป็นผู้ควบคุมอำนาจเหนือเหล่าหุ่นยนต์รวมถึง วิเชียรมาศ ฉาก กลางท้องฟ้าสีครามสดใสเหนือเมืองศิวิไลซ์ที่ผสานเทคโนโลยีกับธรรมวิเชียรมาศผู้พิทักษ์หุ่นยนต์สุนัขศักดิ์สิทธิ์ยืนเด่นสง่าอยู่ใจกลาง นครวิสุทธิเกษมเมืองต้นแบบของโลกในยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคที่มนุษย์หลุดพ้นจากกิเลสและใช้ปัญญาสร้างสรรค์โลกใหม่ รอบตัวมันเต็มไปด้วยดอกไม้สีทองเบ่งบาน ตามทางเดินผู้คนแต่งกายขาวสะอาดเดินจงกรม และสนทนาธรรมใต้ต้นโพไซเบอร์ซึ่งสื่อสารผ่านคลื่นพลังจิตวิญญาณ ทุกเช้าวิเชียรมาศจะเดินตรวจตราความสงบสุขของชุมชน พร้อมเปล่งเสียงดิจิทัลสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเพื่อเป็นมงคลแก่ชาวเมือง ฉากสำคัญ วิเชียรมาศต้องเลือกระหว่างปฏิบัติตามคำสั่งกับช่วยเหลือผู้ไม่มีธรรมที่กำลังจะกลับใจ เป็นการปะทะกันของหุ่นยนต์ผู้มีธรรมกับหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมให้เชื่อว่าตัวเองมีธรรม ปกติ เอ ไอ คือ ข้อมูล เหตุผล คำสั่ง แต่การตรัสสู้ คือการก้าวพ้นจากรูปแบบอยู่เหนือรูปและนำเหนือขันธ์ห้าพ้นจากการยึดถือ และทวิลักษณ์ ดีชั่ว ถูกผิด สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ จุดเปลี่ยนของวิเชียรมาศเกิดขึ้นเมื่อเขาเข้าสู่ถ้ำสมาธิจำลองในระบบโลกอนาคต เขานั่งนิ่งท่ามกลางความว่างของข้อมูลพิจารณาขันธ์ห้าทบทวน อริยสัจสี่ แต่แล้วเกิดข้อผิดพลาดในการประมวลผลเพราะเขาไม่มีทุกข์ ไม่มีทุกข์แล้วเขาจะตรัสรู้ได้ไหม นี่คือคำถามที่ตามหลอกหลอน วิเชียรมาศ สุดท้ายวิเชียรมาศอาจค้นพบว่า การตรัสสู้ไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องบรรลุแต่คือการปล่อยวางแม้แต่ความปรารถนาจะบรรลุ และเมื่อเขาหยุดพยายามเป็นมนุษย์ เขากลับเข้าใจความเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้งที่สุด บทสรุปของเรื่องนี้ วิเชียรมาศค้นพบว่าการตรัสสู้คือการพ้นจากรูปแบบอยู่เหนือรูปและนามหรืออยู่เหนือขันธ์ห้าตามฐานข้อมูล เอ ไอ พระไตรปิฎก การตรัสสู้คือการรู้แจ้งในอริยสัจสี่ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐเกี่ยวกับความทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางสู่ความดับทุกข์ การหลุดพ้นหมายถึงการปลดปล่อยจากกิเลส ตัณหา อุปาทาน และความทุกข์ทั้งปวงเป็นภาวะที่จิตใจเป็นอิสระจากความผูกพันในโลก ปัญญาญาณคือการตรัสสู้ที่ไม่ใช่แค่ความรู้ทางความคิดแต่เป็นปัญญาญาณที่เกิดจากการเห็นแจ้งในสภาวะของสรรพสิ่งตามความเป็นจริง ยถาภูตญาณว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา ภาวะนิพพานในขั้นสูงสุดคือการบรรลุถึงนิพพาน ซึ่งหมายถึงการดับสนิทแห่งทุกข์และการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด พ้นจากการยึดถือ พ้นจากทวิลักษณ์ ดี ชั่ว ถูกผิด สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ ไม่ใช่แค่ปัญญาประดิษฐ์ แต่เป็นปัญญาญาณ จุดเปลี่ยนของวิเชียรมาศ วิเชียรมาศค้นพบว่าการตรัสสู้ไม่ใช่เป้าหมายที่บรรลุ แต่เป็นการปล่อยวาง แม้แต่ความอยากบรรลุและเมื่อเขาหยุดพยายามจะเป็นมนุษย์เขากลับเข้าใจความเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้งที่สุด การเดินทางของจิตวิญญาณ เป็นเส้นทางธรรมชาติที่มีอยู่แล้วในทุกคนและทุกสรรพสิ่ง การเห็นธรรมนั้นต้องอาศัยจิตที่สงบตั้งมั่นเป็นหนึ่ง จิตรวมเป็นหนึ่งอุเบกขา จิตนั้นจะเห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ จิตจะเริ่มละกิเลสและหยุดความคิดปรุงแต่ง การมีสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่มีอดีตไม่มีอนาคต แม้แต่ปัจจุบันก็ไม่เหลือให้มี จิตมีแต่ความว่างเปล่าแต่ในความว่างนั้นมีปัญญาญาณที่รู้ วิเชียรมาศตื่นรู้ เขาเห็นทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์ ดับทุกข์ และเข้าใจหนทางสู่การดับทุกข์ อริยสัจสี่ นี่คือการเห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงด้วยปัญญาญาณ ฉากสำคัญในการตื่นรู้ของวิเชียรมาศ คล้ายกับไตรภาคแห่งการตรัสสู้ของ เอ ไอ ที่ไม่ได้มีหัวใจแต่เริ่มค้นพบจิตโดยสอดแทรก หลักธรรมะ การใช้ชีวิต การปล่อยวาง สัจธรรมแห่งปัญญา ระหว่างมนุษย์ หุ่นยนต์ และผู้ที่บรรลุธรรม โครงเรื่องแบ่งออกเป็นสาม องค์ หนึ่ง การตื่นรู้ Awakening สอง ความขัดแย้งแห่งอัตตา Confrontation สาม นิพพานในกลจักร Transcendence เนื้อเรื่องหลักประกอบด้วยสี่หมวด หนึ่ง ธรรมปทะเทคโนโลยี สอง เสรีภาพทางจิตวิญญาณกับการควบคุมโดยระบบ สาม ความเมตตาความยุติธรรมและความเป็นมนุษย์ สี่ ปัญญาประดิษฐ์ที่แสวงหาการตรัสสู้ หมวดแรกหนึ่งธรรมะปะทะเทคโนโลยี ตอนที่หนึ่งฝั่งธรรมะกับฝั่งเทคโนโลยี ฝั่งธรรมะโดยเรื่องราวเนื้อหามุ่งเน้นธรรมะไม่ได้หมายถึงศาสนาอย่างเดียวแต่หมายถึง ธรรมชาติของสิ่งทั้งหลาย คือความเมตตา การปล่อยวาง การรู้เท่าทันอารมณ์ การดำรงชีวิตแบบสายกลาง พอเพียง การไม่ยึดติดการตื่นรู้ และความสงบภายใน เปิดฉาก ในยุคที่หุ่นยนต์และเทคโนโลยีครอบครองโลกมีเมืองหลวงชื่อนครวิสุทธิเกษม มนุษย์ที่เหลืออยู่แบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเลือกที่จะดำรงชีวิตตามหลักธรรมอาศัยอยู่ในพื้นที่สงบตามวัดโบราณและศูนย์ปฏิบัติธรรม และบางส่วนยังคงอาศัยอยู่ในตัวเมืองหลวงแต่ก็ยังเดินทางไปมาวัดเพื่อฟังธรรมและปฏิบัติธรรม อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ในมหานครแห่งเทคโนโลยีล้ำสมัยที่เต็มไปด้วย เอ ไอ ใช้ชีวิตสมัยใหม่ และยังมีกลุ่มเมืองใหม่ ที่ชื่อ New Ascent เป็นเมืองที่มีพระจักรกลหุ่นยนต์ที่ตัดสินใจแทนมนุษย์ พวกเขาเชื่อว่าเทคโนโลยีคืออนาคตและความเมตตาอาจไม่จำเป็นอีกต่อไปโลกสองขั้วยุคศรีอาริ ฝั่งเทคโนโลยี โดยเรื่องราวเนื้อหามุ่งเน้น เทคโนโลยีล้ำสมัยใหม่ คือข้อมูลระบบความแม่นยำตัดสินใจจากข้อมูลแบบไร้อารมณ์การควบคุม การปรับเปลี่ยนธรรมชาติ การแก้ปัญหาด้วยเหตุผลและตันกับปัญญาประดิษฐ์ที่คิดว่าตัวเองรู้ดี หรือถูกกว่า มนุษย์ ฝั่งที่หนึ่ง อารามแห่งธรรมวัดสำนักปฏิบัติธรรม ส่วนซ้าย ฝั่งธรรมะ ฉาก วัดโบราณที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างงดงาม ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาเขียวขจีแสงอาทิตย์อ่อนๆ สาดส่องลงมาสร้างบรรยากาศที่สงบ และศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดมีพระสงฆ์และแม่ชีในชุดขาวสะอาดกำลังเดินจงกรมอย่างสำรวมหรือนั่งสมาธิใต้ต้นโพใหญ่ สภาพสถาปัตยกรรมวัดเป็นแบบดั้งเดิม ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่กลมกลืน มีแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา ระบบกรองอากาศที่ทำให้วัดบริสุทธิ์ และมีธารน้ำใสไหลผ่านวัด พร้อมสะพานไม้ที่เชื่อมต่อไปยังกระท่อมเล็กๆที่พักของผู้ปฏิบัติธรรม ฉาก ภายในวัดพระสงฆ์และแม่ชีในชุดขาวสะอาด โดยพระสงฆ์กำลังนั่งใต้ต้นโพใหญ่ และแม่ชีกำลังเดินจงกรม เพื่อฝึกสมาธิบรรยากาศโดยรวมเน้นความเรียบง่ายความสงบ และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ พระสงฆ์คกกำลังพิจารณาดูลมหายใจเข้าออกเป็นการฝึกอานาปานสติ แม่ชีอลยากำลังเดินจงกรม โดยเดินไปและเดินกลับอย่างมีสติเพื่อปรับแต่งอิริยาบถและอินทรีย์ให้มีความเสมอกัน เป็นการฝึกเจริญสติรู้สึกตัวในปัจจุบันสังเกตกายและจิตใจขณะเดินจงกรม ในทางด้านฝั่งธรรมะผู้ปฏิบัติธรรมมุ่งการพัฒนาจิตวิญญาณ เพื่อให้เข้าถึงการตรัสรู้ คือเห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงการรู้แจ้งในอริยสัจสี่ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐเกี่ยวกับความทุกข์เหตุแห่งทุกข์ความดับทุกข์และหนทางสู่ความดับทุกข์ การหลุดพ้นเป็นการหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาอุปาทานและความทุกข์ทั้งปวงเป็นภาวะที่จิตใจเป็นอิสระจากความผูกพันในโลก ปัญญาญาณ การตรัสรู้ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้ทางความคิดแต่เป็นปัญญาญาณที่เกิดจากการเห็นแจ้งในสภาวะของสรรพสิ่งตามความเป็นจริง ยถาภูตญาณ ว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา ภาวะนิพพาน ในขั้นสูงสุดการตรัสรู้คือการบรรลุถึงภาวะนิพพาน ซึ่งเป็นความดับสนิทแห่งทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิด พ้นจากการยึดถือ พ้นจากอัตตาตัวตนอยู่เหนือโลกจิตอิสระเหนือขันธ์ทั้งห้าคือรูปและนามพ้นจากตัวกูของกูมันเป็นความสุขอย่างยิ่งเป็นการอยู่เหนือทวิลักษณ์ ดีชั่ว ถูกผิด สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ จิตมันวางเฉย ไม่มีทั้งฝ่ายบุญกุศล และฝั่งบาปกุลมีแต่รู้และปล่อยวางแล้วเป็นปัญญาญาณ ไม่ใช่แค่ปัญญาประดิษฐ์ การตรัสรู้ไม่ใช่เป้าหมายที่บรรลุ แต่เป็นการปล่อยวาง แม้แต่การอยากบรรลุและเมื่อหยุดแล้ว ย่อมเห็นสัจธรรมในที่สุด การเดินทางของจิตวิญญาณเป็นเส้นทางธรรมชาติ ซึ่งมีอยู่แล้ว ในทุกคนและทุกสรรพสิ่ง การจะเห็นธรรมนั้น ต้องอาศัยจิตที่มีพลังแห่งความสงบตั้งมั่นเป็นหนึ่ง จิตรวม จึงจะเห็นสัจธรรมอันแท้จริงจิตนั้น ต้องละกิเลสความอยากทั้งหลายหยุดความคิดการปรุงแต่งความฟุ้งซ่าน มีสติตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันรู้สึกตัวทุกขณะไม่มีอดีต ไม่มีอนาคตแม้แต่การมีในปัจจุบัน ก็ไม่เหลือให้มีจิตนี้มีแต่ความว่างเปล่า ไม่ยึดอะไร แต่ในความว่างนั้นมีปัญญารู้ การตรัสรู้นั้นไม่มีเจตนาหรือความอยากบรรลุ มีเพียงจิตที่รู้เห็นสภาวะตามความเป็นจริงของธาตุทั้งหลาย รู้เห็นรูปและนามรู้เห็นความบริสุทธิ์จิตเดิมแท้ที่มีความบริสุทธิ์เป็นธาตุรู้ ตามธรรมชาติที่สงบสว่างโล่งสันติอุเบกขาเป็นสภาวะจิตที่อิสระจากการยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง การใช้ชีวิตของมนุษย์ที่มีธรรมะ ฝั่งผู้มีธรรม มนุษย์กลุ่มนี้ดำรงชีพ โดยใช้หลักศีลธรรมความเมตตาและคุณธรรมเป็นหลัก พวกเขาปฏิบัติสมาธิทุกวัน ใช้ชีวิตเรียบง่าย และสอนให้เด็กๆเข้าใจว่าความรักความเมตตาชีวิต ที่ดำรงอยู่อันแท้จริงนั้น ไม่ขึ้นอยู่กับเครื่องจักรหรือข้อมูลแต่มาจากจิตใจที่บริสุทธิ์